โอ้โห โอ้โห
ครับสวัสดีครับ
โอ้มันมีแล้ว โอ้ไฮเซฟตรงงงนะ
แบบบ่อยอ่ะ
เออเออเออ เพียน อีกแล้วเลย นี่ไหนไหนพอปลาตะเพียนเฮ้ยสวิงอ่ะ กินแล้วกินแล้ว
โอ้ปล่อยปล่อยปล่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง
พาเย้อ
ช่องตกปลาที่จะพาทุกท่านไปตกปลาพร้อมกับการ
ร้องเพลง
วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอสันกำแพงเขาอยู่กันที่
หนองพยาพรหม
นี่อยู่กันที่หนองพยาพรหมนะครับผมสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะนะนักตกปลาทุกท่านกับตัวนะฮะถ้าเข้ามาดูแล้วอย่าลืมกดไลค์
โอ้ กดแชร์
กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง
กลิ้งกลิ้งกลิ้ง
แจ้งเตือนกับตัวเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพาเย้อวันนี้ไอ้ไว้กับอีป้อครับปิ๊กมากันเหมือนปีที่แล้วเฮามากันที่หนองพยาพรหมหรือที่เพิ่นเล่าลือเล่ากันว่าหนองพญาลมนะครับเนาะ
อ่าแม่แล้ว อ่าอ่าแม่น
กลับมาอยู่กันที่นี่รอบแล้วเฮามาตกกันแบบหน้าดิน
อ่าหน้าดิน
ล้วนเลยแต่วันนี้ครับ
อ่า อ่า
<laughs>
ไอ้ป้อเป็นไงเดี๋ยวบอกเด้อเดี๋ยวก็มาบอก
ช่วงนี้ตั้งแต่มีเขี้ยวเล็บนะ
เออ เดี๋ยวก็มาบอกเขาบอกมาได้เด้อ
<laughs> อ่า แต่วันนี้เราก็มากับผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านแล้วก็วันนี้อย่างในช่วงของฤดูฮ้อนที่เข้ามาถึงนี้
แม่นแล้ว อืมฮ้อนมากเลย
ฮะแม่นเราก็มาจอมเปิ้นฮ้องว่าล่าเอาตัวป่าในช่วงที่บ่อปิดกันไปเมืองโซยาช่วงนี้บ่อปิดกันเยอะครับ
อ่า แม่แล้ววันนี้ขอตัวง่ายๆเขาเนอะ
แน่แม่ไปเดี๋ยวเราไปดูกันดีว่ามีไผ่มาพ้องเราตกเป็นอย่างไปครับ
ง่ายเข้าบ้าน ไป
ไป นั่นแน่นะนะครับอย่างที่หันไปตอนกำแรกนะครับวันนี้ไอ้ไว้เอาหน้าดินมาลงสองหลังนะครับเนาะเพื่อให้มาล่าสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ที่อยู่ตรงกลางนะครับแน่ตามคำเล่าอ้างเล่าลือนะครับวันนี้ดูครับ อ๋อซะ หวังว่าจะได้ยินเสียงหลอกล่านของเราวันนี้เนาะนันจอมครับผม
สวัสดีครับ
มากันแล้วนะครับวันนี้หลังจากที่โดนตาแป้งไปรอบแล้ว <laughs> มาลามเตื้อ
บลาบเขาถึงบลาบ
วันนี้หน้าจอมกับมาจอมเป็นชิงหลิวนะครับเนาะข้างไอ้วะกับไอ้ป้อโอ้ตั้งแต่เพิ่นมีเขี้ยวเล็บนี่ <laughs> ตั้งแต่มีเขี้ยวเล็บ
หาเลยอ่ะพอก่อนเอ้ยนะ
วันนี้อีป้อมาตกเป็น
เปอะเปอะเปอะเอ
สปิลเปอร์นะครั้บนั่นก็เหมือนไอ้ไวเลยนะครับจอมเป็นสปิลเปอร์นะครับแน
นี่ แม่น ดูเนี่ยดูนะโอ้โหดู
่ โอ้อะไร
เดี๋ยวอย่าเอาตัวใหญ่ๆก็พอเนอะ
วันนี้ขอตัวสองกิโลไปอย่างบอกผมกันเนอะมองได้ก็หัวมันอะก็หัวมันอะ
เออ อันนี้ก็หัวมัน
เออบอกอีนะเออท่าปู
แม่น แนวเพเนอะ อ่า
โท สุดอาหารวันนี้ทำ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 
วาวหนึ่งวาวหนึ่งวาวหนึ่ง ลืมก็มาได้นั่นก็คือวาวหนึ่ง
โอ้โห
โอ้อันนี้สุดโบราณโบราณสุดเก่าแก่สุดอันนี้เป็นสุดบนห้องเป็นตระกูลอุ้ยอู
นะครับเนาะรอบนี้ก็เอามาใจนะครับแววนึงว่า
โอ้ เอามาใจก่อน
วันนี้มีโอกาสนะครับกูเตือนมาหนองพยาพรหมนี่ต้องมานั่งนั่งหน้าดินนะบอเนาะแต่วันนี้ไอ้วากีปอขออนุญาตนะครับนะแนะเปิด
วันนี้ แม่นนั่งหน้าดิน อ่า
มาซ่อหาตัวปลาให้นะนะได้พอกัน
ขอ อ่าแม่นกันวันนี้ขอเปลี่ยนเป็นเปอร์เนาะ
แหมดู
ทางที่ว่าอีป้อมาจ้างนะเป็นอยากเขาอีป้อจ้างประเด็นอีป้อจ้างอะไรอีป้อก็มาเปอร์เออ
ฮะ แน่ดูครับหมายที่เขานั่งนะครับคือตั้นนี้นะครับดูครับ เตยครับผมแหม วันนี้ขอบคุณ ปนห้องว่าสูตรอาหารหน้าดินเด็ดๆนะครับหน่อยเตยครับ
ครับ
วันนี้ไอเตยก็มาจ้อยเป็นขนมปังกันอย่างครับไอเตยครับ
ใจ ขนมปังครับหัวเจี๊ยมือโปรครับ
แน่หัวเจอมือโปรนะครับนะครับนี่เป็นสูตรเด็ดของพี่เตยที่เรามาใจกันนะครับวันนี้ไอเตยไปกับปลาเมียน้อยไม่แอลตัวนะครับผม
ครับ <laughs>
นี่ เอาเมียน้อยไม่แอลเลยกะ
อ่าเมียน้อยเมียน้อยอันนี้ผัวหลาย
ปลาเมียน้อยไม่แอลเอ้าสูตรอาหารหน้าดินวันนี้ก็น่าจะรอดูความบันเทิงนะวันนี้ก็อยู่กันทั้งวันนะครับพี่เบลจ๋า
จ้าจ้า
นี่โอ้วันนี้ปันมากับแบบครอบครัวสุขสันต์เนี่ย โอ้ดูครับเอ้าโซนหน้าดินตรงนี้นะครับผมแล้ววันนี้เราไปดูกันว่าไผ่จะได้สวุฒ
จะได้สวัสด
ไปไปดูกันครับ
ไป
ไป ลงเมแล้วเนอะปอเนอะ
ลงแล้ว
วันนี้หมอฮูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ
นะว่าเดิบเดิบพอนะเอา
เดิบลมนะประเด็นนะกรอบ
เออลมนั่นนะ
กรอบกรอบ อากาศผมเชื่อว่าบาแน่จะ บาแน่จะได้วันนี้บาแน่จะได้ถ่ายอากาศทุ่น เพราะว่าวันนี้มันป่ามันเข้าแบบเวลานะครับ
เพราะว่า อืม
ก็เลยต้องมาอาศัยลุ้นว่าวันเนี้ยเปิดเขาจะได้หันตัวกับหน้าดินที่เขาขว้างไว้ก่อนนะครับแต่คือเขาจะนั่งในห้องแบบนี้ ก็รอเล่นสปิลเปอร์ไปยาวๆนะครับเนาะปะเนาะ
เนี่ยยาวๆไปเลย
ก็ฝากคอมเมนต์นะ
อืม
คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับไอ้ไว้อีป้อกันตัวนะกิ้งกิ้งกิ้งกันตัวนะครับผม
เพื่อจะได้เอาตัวใหญ่ๆ
เออ
อ่า
โอ้โห โอ้โห โอ้เต็กอะ
นี่ไปไหนบ้าง
เออไปไหนตัวรอมันใจหินนะเลยเนี่ย โอ้โหอี้เลยวะเต็กเลยวะ ขอว่าใหญ่พ่อหน่อย นี่ครับไอ้นี่ครับ
ครับดีครับ
โอ้มันมีแล้ว โอ้ไฮเซฟ โอ้ไปตากเขามาตากนะบอกเฮ้ย
เต้าบอก
โอ้ โอ้โหมันยังมาเป็นไอ้ไว้
นะ ก็จัดเวยอ่ะเวยเหรอ
โอ้
ว้าสายแล้ว
เนี่ยมันต้องช่วยกันพออี้เลยอ่ะ มัน กระสุดดอกไอ้บ้ากระทอ
บ้านมาเว้ย
งานเนาะ
มันมี
งานแล้วเนาะ
มันมีเยื่อใยเลยอ่ะ
เอามาขึ้นมาเปลี่ยนอาหารเลย
เฮ้ยผมเห็นนะ อืมมาได้ เอาเด้อเริ่มมีอาการแล้วเด้อ้
โอ เปิ้นเตือนนะไม่ใช่เปิ้นมาเตือนนะเปิ้นเตือนนะติ้งติ้ง เดี๋ยวจะจัดการมัน <laughs> เห็นเนอะ
เออ
เออ
ระวังเถอะระวังเถอะ
เงี้ยไปเนอะ
แฟนคลับกับมาฮื้อกำลังใจหลังนี่นักแง่ว
ขอบคุณแฟนๆ
แรกตำแรกผมรู้สึกผิดอ่ะป้าสวัสดีครับ
เป็นไงเป็นไงมีเนี่ย
พ่อ
อืม
กั้นใจดีๆถ้ามันต่อมันจุ่มกั้นใจลูกใส่ดีๆ
ฝันถึงมันได้ศูนย์สามเหมือนกันเนาะ เออได้ก็อ๋อถ้าเป็นผมเป็นพ่อปูนะผมไม่ได้ว่าลบหลู่นะเต้ย
ก็ปู่จองเอาซีฟู้ดไว้หั่นเก้ากันไง
อันโท
ว้ายป่ะ
เนเด้อ เนเด้อเตือนละ
เอาไหม
เตือนละ อันนี้เข้าฝูงละ
เอาอย่างให้ไว้บอกกินเนอะ
เออ
แม่น
ตรงโยงนะ
จะก้อยอ่ะ
เออเออเออ
จะเอาแหงโคตรแม่อุ้ยมาใส่เลย
ที่นั่นน่ะรถขาวน่ะ
เออ เด้อเด้อเด้อเป็นลาสาเด้อ
ว้าเขาบอก
ลาสาเด้อ
มันมาลงมามาขอมันพูดก่อน
ลาสาเด้อ ลาสาเด้อปะโทหันคำตาเลยนะนี่นะ
ตะกี้กับกำมันนะ
แต่ก็บอก
อืม
เกียร์บตันได้เนาะกี้เนาะ
อืมตามมา
อืม
แล้วก็กี่
ได้
แก่งก็บอก
อันนี้ลากขอแปงเนอะ
ไอ้วัดแปลว่าได้จั่ว
นี่ลากขอแปงเนอะลากขอแปงเนอะ
พอ
ขอแปงเนอะนี่ขอแปงไปได้ ตัวใจแฟนคลับกัน แม่
โผล่ขึ้นมา
แม่จนแม่เฮยเด้อเฮ้ย ฮะ
โอ้ไอ้ไว้ไอ้ไว้
ครับ ของผมมันกิ่งอย่างปลาสร้อยน้อยเนี่ยมันมันแบบปืดของมันหอยเปล่าอ่ะ ปืดนี่ผมใส่ละ เพียน อีกแบบเลย มีไหนไหนพอปลาเพียนเฮ้ยสวิงอ่ะสวิงอ่ะ ไม่ใช่สวิงอ่ะบ่วุ่นกันเลยอ่ะ บ่วุ่นกันเลยอ่ะเอาครับผมพี่เต้ยครับ พี่เต้ยครับผมขอเยอะเลยอ่ะผมขอเยอะเลยอ่ะไอ้กันเด้อ ผมขอเยอะเลยอ่ะ เอ้ยมามา
หมุนมาได้หมุนมาได้หมุนมาได้มันต้องมันต้องอัดมันต้องอัดนะ
แล้วกล้องทำไมล่ะ
ปัวมาเลยโกโปรมันอยู่เฮ้ย
ไงฮะไงนะ
เออเออใหญ่นะใหญ่นะเนี่ย เออไอ้เต้ยหลุด
เพราะว่าจะไปอัดมัน
ผมมาได้อาร์ตพี่ อยู่ๆมาอยู่ๆมาดิ้นกระลึกลึก
โดนขายในเจ้าอย่าง
เออไอ้วายผู้แกน เออพี่ปูด
น้ำแล้ว
ปูดเลยนะครับเนี่ยนะ
หลาบความ
แฮ่นี่เฮ้ย ไปเปลี่ยนอาหารหน้าดินก่อนครับ หลุดนะซื่อแฮ่นี่เฮ้ย ไปอ่าแหละละ เกือบคล้องใส่ แกเมื่อเช้านี่อีป่อควิดอยู่ประมาณ
สิบป่ายเตื้อ
อ๋อ มาโดนเนี่ยพ่อ
มามาโดนเอาลากจมก็ได้ก็จมก็ได้ก็จมไม่รู้นี่จะกินข้าวได้ได้จ้องจมอยู่นะว้า
ที่ประเทศไทยก็มีเนาะ
เออฟังเมาลงนะว้า ทึก เป้าโคกโลก
ไปเดี๋ยวเรามาตอนนี้ขอเดี๋ยวเรากี่ข้าวก่อนอย่าข้าวแก่แล้วเนี่ยลุง อ่า ไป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 กี่ข้าวก่อนหมูเฮาตึงหลายตุ้งหลวงตึงหลายกี่ข้าวเนอะ
นี่ไง
ลาดนะป่อลาดไปเลยก่อน
นั่นเลยครับนั่นเลยครับ
เออลาดเลยลาดเลยลาดนะแก
อู้อย่างห้องเจ้าที่เข้าเลยปะ
เนี่ยนะ
ปวดท้องว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้องสั่งข้าวกล่องมากินครับได้กินข้าวแล้วมาตอนลุยกันต่อครับผม อ่าข้าวแล้วแล้วเนอะ
มา กินข้าวเรียบร้อยแล้ววันนี้ขอบคุณไอ้ตุ้ยเนอะที่เป็นเอาปัดเต้ามาฝากมาปั่นให้ป้อ โอ้โคบมาเล่นนะ
ไอ้ตุ้ยเทวดา
อ่าท่อพ่องานเต็มที่
อ่ารอบนี้เข้ารอบมาตอนแล้วนะครับคุณพ่อครับ
อืม
มีกระป๋อนะได้ควีดไปเดี๋ยวนี้ก็คือตอนนี้แสงแดดไล่เข้ามาแล้วนะครับ
แม่แล้วไล่มาแล้ว
ตะวันสองหน่วย
แต่เขาก็สู้ได้อยู่
อ่าสู้นะครับเอาไปรอบมาตอนลุยกันต่อครับพ่อ
นะลุยกันต่อไป
ไป
จนโจมเลยอ่ะ
เช่นไร
มันกลายเป็นหวาน
เออของป่อแปนกันแล่นี่ เช่นนะแปนกันแล่เออแปนกันเตะ
อืม
จบได้
จำได้แล้วมันมีไอ้เงานะมาเปลี่ยนมือนะ
ที่ไปอ่านแห้งไปอ่านแห้งไปอ่านแห้ง
โอ้ โอ้
โอ้อะไรหัวละจมกันแน่น่ะ
เอา
จมวัดมาเลยอ่ะ
ได้ไง
โอ
ของแรกอ่ะ
้ คุยเลยอ่ะบัว
โอ
บตานเลยอ่ะ
้ ไรกัด แต่น่ะ
ดีเหลือ
เห็นไหม โอ้ปะตะบนมากำเดียว
โอ้
ควิดเลยอ่ะ
วัดอ่ะ
มีไหนกินแล้วไง
เออกินละกินละกินละ
กินแล้วกินแล้ว
หวานเนี่ย หวานหวานหวาน
ฮะ
หวาน
เออปล่อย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 เลย ปล่อยไกลมั้งเหรอ
อ่ากินละ
มันมาดึงออกกับไหนแค่นั้น
มีก็ มีก็ได้ก็ครับนายจอมว่าไง
เงียบ
อันไหน
บัวกลิ้งกลิ้งดังบัวบัว
อันไหนปะ
กระดิ่งก็
อันไหนปะ
โอ้กระดิ่งมีก็ได้
มันมี
โอ้มันดังกระดิ่ง
เออ
ที่น่ะใส่อันนั้นน่ะ
ขึ้นก่อน
เย่
สายหลอกลวง
การแวว ช่วงสนทนานาง่อมวันนี้สนับสนุนโดยเกือบแตะอุ้ยคำ ของแต้ของดีอุ้ยคำต้องผลิตน้ำบ่อตัว
ถ้าไปผาเลิศบวกผาเลิศมงอันนั้น
อันนั้นของปลอม
ของปลอม
วันนี้ไอ้ไว้กับไอ้ป้อเนี่ยดีที่สุดแล้ว มันเป็นยังไงป้ออู้ถึงเรื่องความง่อมวันนี้อู้ถึงเรื่องควิดวันนี้
มัน
ถ้าเป็นป่าถ้าโดนป่าวันนี้อีป้อมีบะต่ำกว่าเซาตัวครับ
แม่นมาตั้งก็ได้โอ้แซวยาเกือบลายอ่ะ
สี่สิบเนาะ
เขาจนโทรมันสั่งไม่อยากไปขายเขาแล้วประเด็น
เนี่ยย้อนเขาโทรมาสั่งเนี่ยอีป้อต้องมาเดือดเขาละ
นั่นน่ะ น่ะ
ช่วงสนทนาแนะง่อมวันนี้ก็มาอู้ถึงเรื่องเป็นเสน่ห์เหมือนเดิมครับ
แม่แล้ว
มากู้ปีกู้ปียังได้กระทึ่งเหมือนเดิมครับ
เฮามาเฮามากู้ปีเนี่ยเป็นเพราะว่าเหมือนเดิมทุกอย่างปกติ
ปกติคือได้แปะ
เออมาได้ปกติ
บ่เป็นอย่างแต่ไอ้ว่าไก่ป้อก็ยังมาเกยท้อ
แม่นเฮายังมาท้อ
เพราะว่าวันนี้มันงอ
แม่น
ม
ง่อมมาเจ้าลองถามไผ่อ้อ ไม่ได้มีคนน่ะนางง่อมอ่ะโอ้ไปดูม่วนนางง่อม
ช่วงสนทนาน้องอ้อมวันนี้ไอ้วาอีป้อขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ประมาณแปด ประมาณแปดเก้าเตือน มีปัญญาอ่ะ ตาย
เก็บของกันเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ไอ้ว่าขอบคุณสำหรับการติดตามตั้งแต่ต้นคลิปมาจนถึงท้ายคลิปกันตัว
แม่น
เฮ้ย
เสียดาย
มาได้ทำแล้ว
ธรรมดาปกติ
เหมือนเดิมปกติอะ
เออ
ได้ปะ
ดัง <laughs> เหมือนเดิมบ่ได้
ปีนี้เขามาเป็นปีที่สองแล้วนะครับ
ปีที่สองแล้ว
จากการอย่างเดียวนะเอาการคนที่เปิ้ลมาทุกวันการคนที่เปิ้ลลงอาหารตลอดแต่มาเป็นอย่าง
อืม แม่ละ
อย่างที่ปอกเคยบอกว่าชอบอันใดเนี่ยอันนั้น เนี่ยตอนวันที่เรายังหายใจอยู่เนี่ยตอนวันที่เรายังรู้สึกและเนี่ยตอนวันที่เรายังรู้สึกว่าเราชอบและเรามีแฮงในการเนี่ยสิ่งนี้อยู่และนะนะครับ
อืม นั่น เฮาการเนี่ยเฮาการเปิ้นเปิ้นเอาอาหารมาบุมไว้
ฮะ อืม
กำลำโลดก่อนอ่ะ
แม่นนะครับเปิ้ลจะบอกว่าเนี่ยอันใดเนี่ยไปนะครับเนี่ยวันที่เรายังรู้สึกหายใจอยู่เนี่ยเมื่อมีความสุขและนานๆนะครับได้ออกมาเนี่ยหรือยังถ้าออกมาเนี่ยแล้วอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยเพราะว่าวันนี้เรา ปามมาได้ป่าสักตัวแล้ววันนี้ว่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกับตัวครับแล้ววันนี้ว่าขอบคุณนะเต้ยกับตัวนะครับวันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจ้ดีนะครับสำหรับอาหารดีๆกับตัวนะครับเนาะ
แม่น จำมัน เอาไว้ ครับผม โอ เอา
ไปบ่อมาสองเตื้อได้ป่าตลอด
นั่นแล้ว
ปลามาหนองพญาพรหมมันกันยังเอี้ย
เอา
<laughs> แต่ผมจะบอกว่า
ถ้าเนี้ย
ฮะ
ถ้าเอามาเมียเต้ยนะ
ครับ
แม่ตอนนี้เราก็กินข้าวบะลำไม่ได้กินกัน
พอเตอร์โทรสั่งเหรอ
พอไอ้ใต้เป็นหูตีจากเป็นหูจาหมดอ่ะ
และขอบคุณกับตัวนะครับและวันนี้ไอ้ไว้ขอบคุณพี่สาวที่ใจดีวันนี้กลับมาม่วนกับตัวพี่เบลกับตัวนะครับน้องมินาเฮีย
อ่า พี่เบลมีไหนเบล
เนี่ยอยู่ตลาดกับตัวนะครับเนาะ บ่ได้เยอะเปิ้นไปไหลพูนเปิ้นได้เยอะอย่างแควนปอม่วนหน่อยนะครับเนาะ
อ่า แหมเบลได้เยอะ อ่า
ผมดูว่าท่านนะมีทริคดีๆในการจอมป่าอยากให้ได้ป่าหรือเวลาเราไปเข้ามุ่งป่าครั้งแรกโดยที่เราไม่ได้อ่อยเนี่ยใดให้ได้ป่าอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ตัวนะครับเนาะหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
แมน กดแชร์
กด subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง
กลิ้งกอง
แจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องพาเยอร์
พาเยอะ
วันนี้ไอ้ไว้โอ้โหกกตึงกกมารุนตูซีครับ
และโปรแกรมก๊กลงก๊กมาลงลงสวะ
ลานะนะทุกท่านกลับไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ได้ป่ะมองเราแล้วเนาะ